สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กันใน granblue Fantasy Relink นะครับ ในคลิปนี้จะเป็นไกด์ตัวละคร Seofon นั่นเองนะครับ ก็เป็น 2 ตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในเกมใน patch 1.2 เนาะ คลิปนี้เป็นตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าปั้นมาอยู่ตัวเดียวของมันหายากเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยๆดูกันนะครับว่า moveset แต่ละอย่างมีอะไรบ้าง ผมคิดว่าคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้หรือว่าเราไม่ค่อยได้เล่นตัวพวกสไตล์ combo เนี่ยจะค่อนข้างมีปัญหาทีเดียวนะครับ เล่นยากอยู่ การที่ผมเล่นตัวนี้มาช่วงแรกเนี่ยผมรู้สึกได้เลยครับว่าแม่งเล่นยากจังวะอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาย่อยกันนะครับว่ามันเล่นยังไงให้ง่ายๆเนาะ
いざ参らん。これでおしまい。ひらめけアセンション。
ก็เดี๋ยวให้ดูเรื่องของ sigil ก่อนยังไม่ครบทั้งหมดดีนะ ไอ้พวกตระกูลเบต้าแกมมาอะไรเนี่ยผมใส่แค่นี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ถึง 4 อันเนี่ยแม่งจัด sigil ยากมากเนาะก็จะมีเป็น sigil ประจำตัวนะครับเป็น Awakening นะใส่มาด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะต้องมีเนาะเป็น buff อาวุธ Terminus นั่นเองนะครับ ที่ผมไม่มีก็คือ sigil Warpath นะครับยังไม่ได้แลกมาคือยังเก็บไม่ครบ ไว้เดี๋ยวถ้ามี sigil Warpath มาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าพอมีแล้วเนี่ยมัน ทำ damage ได้แรงขึ้นไหมเล่นได้ดีขึ้นหรือเปล่าอันนั้นเดี๋ยวค่อยทำเป็นคลิปแยกอีกทีก็วันนี้มีประมาณนี้ ก็เรียกว่ามี sigil ประจำตัวกับเซต sigil ที่ผมเอาไปใส่เล่นตามปกติเนาะเดี๋ยวมาดูอันนี้กัน ตัวของ sigil ประจำตัวของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ Spirit Edge Rally แล้วก็ Fury นะครับตัวของ Rally นั้นจะทำให้เกจ Sword Shine เนี่ยเก็บได้เร็วขึ้นเดี๋ยวจะไปว่ากันว่าเกจ Sword Shine ตรงนี้คืออะไร แล้วก็ตัว Spirit Edge Fury อันนี้ก็คือในระหว่างที่เรา summon อวตารมาช่วยตีเนี่ยคือเพิ่ม Attack เพิ่มค่า stun แล้วก็เพิ่ม Damage Cap ด้วยครับ คือตีแรงมากตอนที่อยู่ในร่างอวตารนั่นเอง sigil ประจำตัวก็ 2 อันนี้นะครับที่เป็น Awakening ก็แค่นี้แหละที่เหลือก็อันนี้คือผมใส่เป็นเซตที่ผมใช้เล่นจริง ผมจะติดเป็น Improve Dot ไปด้วยนะครับ เพราะตัวนี้มันจะมีปัญหาเรื่องของการเก็บเกจเดี๋ยวเราไปว่ากันในส่วนของ gameplay อ่ะมาดูกันนะครับ ก็ตีธรรมดามันก็ไม่มีอะไรมากเนาะมันก็ฟันๆเข้าไปนั่นแหละ เล่นผสมกับการกดตีหนักไปเรื่อยๆนะครับ อะไรประมาณนี้อ่ะ เมื่อมีลิงก์ก็กดลิงก์จะเป็นการเก็บเกจได้อ่ะจะสังเกตว่าบริเวณทางขวานี่เนาะที่เป็นเกจวงกลมเนี่ย เกจวงกลมนี้มันจะแบ่งเป็น2ข้างนะครับ ก็คือครึ่งฝั่งซ้ายและก็ครึ่งฝั่งขวา ครึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยใช้ในการแปลงร่าง เนี่ยก็คือ summon อวตารเนี่ยผมเรียกว่าแปลงร่างแล้วกันนะ ประมาณนี้ ทีนี้เมื่อเราแปลงร่างแล้วเนี่ยเราโจมตีเข้าไปเนี่ย เมื่อกด combo เนี่ยมันจะเป็นการเก็บเกจฝั่งขวาขึ้นมาได้เห็นไหมไอ้สีฟ้าๆเนี่ย อันนี้คือเกจ Sword Shine นะครับ เกจฝั่งขวาเนี่ยเป็นเกจ Sword Shine ยิ่งเรามีเยอะการโจมตีแล้วก็การออก skill ของเราในระหว่างที่มีอวตารอยู่เนี่ยจะแรงขึ้น อ่ะก็กลไกของเกจทั้ง 2 อันเนี่ยจะประมาณนี้ ทีนี้เรื่องของ combo การเก็บเกจเราสามารถดูได้ใน command list นะครับ มีทั้งหมด 5 รูปแบบเนาะ แต่เวลาใช้จริงเนี่ยมันก็จะวนๆอยู่แค่ combo B และ C นั่นแหละ จะไม่ได้กดถึง D เท่าไหร่ครับเพราะมันนาน ทีนี้มา เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเวลาเล่น ปุ๊บ ก็คือเวลาเราตีเนี่ยเราจะต้องตีหนักมันจะเป็นการกดตีหนัก2ครั้งผมเรียกว่าตีเบาตีหนักเนาะตีเบาก็คือรัวธรรมดาเข้าไปเนี่ย3ครั้งกดตีหนักแล้วก็อีกครั้งหนึ่งเกรดถึงจะขึ้นนะครับเกรดมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อเราตีหนักครั้งสุดท้ายอย่างตีครั้งเดียวก็ได้ตีเบา ตีหนักและตีหนักขึ้นนิดนึง ก็ความเยอะในการขึ้นของเกรดเนี่ยก็จะอยู่ที่เราใช้ combo ยาวแค่ไหนนะครับลอง4ครั้ง2 3 4ตีหนักและตีหนัก ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้เหมือนจะกดช้าไปด้วยมั้ง ก็แถวๆนี้แหละเรื่องของการเก็บเกรดทีนี้ความยากเวลาไปเล่นจริงก็คือ ถ้าเอาด่านมันเองเลยเนี่ยที่บอสเป็นเบฮิมอสเนี่ยคือฟันโดนยากมาก มันจะแบบเราฟันอยู่ปั๊บเรากำลังจะกดอีกทีให้โดนเนี่ยบอสโดดบอสโดดบอสพุ่งนะครับมันก็เลยจะวืดบ่อยหน่อยทำให้เราเก็บเกรดไม่ขึ้นก็จะต้องเอา skill มาคอยช่วยชดเชยเรื่องของการเก็บเกรดที่ยากนะครับทีนี้ก็อีกเรื่องนึงเราแก้เกมได้ด้วยการ dash ไอ้การ dodge พูดผิด คือการ dodge เกมนี้มันจะเหมือนตัวก่อนๆหน้านี้เลยครับเหมือนพวกซิกฟรีหรืออะไรก็ตามการ dodge เนี่ยมันจะสามารถใช้หน่วงการ combo ของเราได้ยกตัวอย่าง 1 2 ปึ๊บ ปกติเราจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมได้เกรดทีนี้ถ้าบอส เรียกว่าดีถ้าบอสขยับหนีเราหรือว่าเราจะเป็นที่จะต้องหลบนะครับ1 2ตีหนักปั๊บเรากิ้งได้ทีหนึ่งครับแล้วตีหนัก จะยังได้อยู่ประมาณนี้นะครับเป็นเหตุผลที่ผมใส่ Improve Dodge มาเล่นนะเพื่อที่เอาไว้แก้เกมเวลาอะไรแบบนี้แหละคือเราต้องคอยแบบ dodge ตามเพื่อไปเก็บ combo เกจของเราให้ได้หรือแม้กระทั่งการ dodge หลบเองการ dodge ปกติที่มีแค่3ครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่าทำให้ตัวนี้มันเล่นยาก อันนี้ก็1เทคนิคนะครับแถวๆนี้เนาะเรื่องของการเก็บเกจนะครับจบไปทีนี้ก็แปลงร่างเหมือนเดิมแปลงร่างก็จะมี combo เหมือนตอนกดตีปกติเลยครับตี1ครั้งตีหนักและตีหนักนี่ได้เกจซอสชายมานิดนึง ตี2ครั้งตีหนัก และตีหนักเห็นไหมตี3ครั้ง1 2 3ตีหนัก และตีหนักปั่น2รอบซอสชายขึ้นเกินครึ่งหลอดเนี่ยมันจะปิด finisher ได้1 2 3 4ตีหนัก ตีหนักนี่ผมกดช้าไปมันจะมีปิด finisher ก็คือเราจะเสียเกรดทั้งหมดไปนะครับเดี๋ยวจะกดให้ดูแอบกดยากนิดนึง ตรงนี้แหละเดี๋ยวผมจะเล่าสู่กันฟังอีกทีผมมีอะไรจะบ่น <laughs> เกรดซอสชายเนี่ยเห็นไหมทางขวาเนี่ยถ้าเราตีเป็นแง่งเนี่ยผมนับให้เป็น3แง่งแล้วกันมันมี3ขั้น1 2 3เดี๋ยวเก็บไปก่อนเนาะ ลิงก์ได้ลิงก์ครับปุ๊บต่อไปอันนี้อย่างเงี้ยคือขึ้นมา2ขั้นเนาะเห็นป่ะมันสว่าง2อันนะครับคืออันขวาล่างกับอันขวากลางเนาะ ก็ไปต่อ เอากดผิดเนี่ยข้อเสียของตัวนี้นะครับ คือการที่เราจะเก็บ combo เนี่ยเป็นการตีหนักเนาะทีนี้ถ้าเรากดช้าไปอย่างเงี้ยผมกดช้าเนี่ยแล้วมันหลุดปั๊บเนี่ยคือมันกลายเป็นว่าเรากดกลับล่างนะครับทำให้เกจซอสชายที่เราเก็บมาเนี่ยหายหมด อันนี้เป็นหนึ่งในความยากในการเล่นตัวนี้เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ยอาจจะต้องใช้ความคุ้นชินนิดนึงหรือถ้าเอา safe safe เลยอะสำหรับผมเองนะ การเก็บ combo เกจซอสชายเนี่ยผมใช้แค่1 2ครับ1 2อันนี้ผมรู้สึกว่ามันพลาดยาก 1 2ปั่นเสร็จปั๊บโดดทุบเนี่ยเก็บไปเรื่อยๆอันนี้คือจบไวด้วยเนาะมันพลาดยากอันที่ใช้แล้วมันแรงหน่อยคือ3ครั้ง แต่มันปั่นนานครับเนี่ยเราต้องกดให้ตรงจังหวะเพื่อที่ปั่นอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือแอบใช้ยากเนาะแล้วก็มา4 1 2 3 4ปึ๊บ เนี่ยอันนี้คือปิด finisher ครับแล้วจะกลับร่างทันทีก็จะเอาไว้ใช้ตอนที่เกจซอสชายเราเยอะแล้วก็เกจอวตารเรากำลังจะหมดนั่นเอง อ่ะ combo ของตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็คือเรียกได้ว่าใช้หลักๆอยู่4รูปแบบเนาะร่างปกติก็ได้นะ4ครั้งอ่ะ3 4แต่ว่าเนี่ยอย่างที่เห็นครับมันลำนานไง เอ๊ะผมว่าผมกดไม่ติดว่ะเดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> กลับร่างก่อน1 2 3 4อ๋อมันได้มันสุดแค่นี้แล้วถ้างั้นใช้ยากอยู่นะครับสำหรับตอนก่อนแปลงร่างเนี่ยน่าจะใช้แค่รูปแบบ2กับ3ก็พอ combo B แล้วก็ C เนาะมันจะดูใช้ง่ายกว่านะครับ อ่ะน่าจะประมาณนี้นะครับอันนี้คือ basic ในการ control เก็บเกจตัวของเกจอวตารแล้วก็เกจซอสชายเบื้องต้น ทีนี้ก็เรื่องของความแรงของ skill เนาะก็แน่นอนครับว่าเกจซอสชายหรือแม้กระทั่งการแปลงร่างเองเนี่ยมีผลต่อความแรงของ skill หมดเลยเพราะฉะนั้นทำได้ถ้าเราทำได้เนี่ยตัวนี้ถ้าเราจะรีด damage เนี่ยก็คือพยายามใช้ตอนที่เรามีเกจอวตารนะครับซึ่งในบางสถานการณ์ตัวของ skill นี้ ที่ใช้เติมเกจเนี่ยมันอาจจะยังไม่เต็มเนาะเราสามารถหน่วงๆเอาไว้ได้ด้วยการตีเก็บเองไปก่อนนิดหน่อยนะบอกไว้ก่อน เดี๋ยวลองเล่นไปก่อนปึ๊บ อันนี้ผมไม่ได้มา test damage ให้ดูแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะก็ไปเรียกว่าใครอยากรู้ก็ลองไปนั่งจับกันเองแต่ หลักๆแล้วมันแรงขึ้นแหละ คือตามขีดของเกจซอสชายที่ขึ้นเนี่ยเมื่อเราใช้ skill ไปมันจะแรงขึ้น ยิ่งตอนเกจเยอะๆครับ skill มันจะแรงขึ้นยิ่งไอ้พวกท่าเสกดาบอะไรเงี้ยจำนวนดาบที่ออกมามันก็จะเยอะขึ้นครับ อะไรประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวจะให้ดู ปกติสมมุตินะครับตอนนี้คือเรายังอันนี้คือผมเปิดตัวของ no cooldown อยู่นะแต่ถ้าเราเล่นปกติอย่างเงี้ยแล้วแบบเกจเราไม่มีเนาะเราก็เข้าไปเก็บ นิดนึงก่อนเก็บเล็กเก็บน้อยก่อนเรากะจังหวะดู บางทีเราเล่นๆอยู่เราอาจจะพอกะปริมาณได้ครับว่าเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง skill เราจะใช้ได้แล้ว skill buff เกจนะครับแล้วก็เบ่งร่างเล่นไปก่อนเลย ปึ๊บ เนี่ยก็คือเราเบ่งร่างเพื่อเก็บตัวของเกจซอสชายมาก่อนนะครับเมื่อกี้กดผิดกลับร่างเลย เนี่ยเราเก็บได้นิดนึงเห็นป่ะเกจกำลังจะหมดนะครับแล้วพอเรากด skill ได้เรากดปั๊บเห็นป่ะเพื่อเอาเกจอวตารมาแล้วเราก็มีเกจซอสชายอยู่ครึ่งหลอดเอาไว้ลำต่อได้ยาวๆเลย เพราะว่าตัวนี้มันจะโจมตีได้แรงที่สุดตอนเกจซอสชายเต็มครับเพราะฉะนั้นก็สำคัญอยู่เรื่องของการ chain จังหวะการ ปั่นเกจตรงนี้จุกจิกนิดนึงเนาะอาจจะต้องเล่นสักประมาณนึงครับแต่พอเราเล่นคล่องๆแล้วก็เราก็จะพอรู้เหลี่ยมแล้วการกด link time ช่วยได้เห็นไหม link time ก็ช่วยเพิ่มตัวของเกจอวตารได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เลี้ยงตัวของท่านี้เอาไว้ให้นานที่สุดนั่นเองอะไรประมาณนี้เป็นต้น แล้วกดปิดให้ดูทีตี4ครั้งนะครับปึ๊บพอโดดสับปั๊บกด Moveset นี้คือพอใช้ปั๊บมันจะกลับร่างเลยนะ เสียเกจทุกอย่างไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ก็คิดหน้าคิดหลังดีๆ อย่าเพิ่งมาใช้ตอนที่ไอเกจอวตารเรามันเต็มอ่ะไม่งั้นเสียฟรีนะครับก็ใช้ตอนเกจอวตารใกล้ๆจะหมดแรงนะ เหมือน damage รวมๆได้จิ้มไปทีน่าจะ 2-3 แสนเลยครับ ชุดเมื่อกี้ถ้าเกจซอสชายเราเต็มเนี่ยคือได้แรงอยู่ ทีนี้มาเจาะลึกกันเรื่องของ skill ของตัวละครตัวนี้กันนะว่ามีอะไรบ้างเนาะก็มาไล่ดูกันครับ โรตูล่าก่อนอันนี้เป็นท่าทุบแล้วก็ จะเรียกว่าอะไรดี ค่า stun สูงท่านี้คือใช้ทำ บอส stun นะครับ เก็บเกจ link time นั่นแหละ เก็บเกจฟ้าให้เต็มไวๆอ่ะหรือว่าใช้ในการ break part เนาะเพราะค่า stun สูง แล้วก็ทุกท่าของตัวละครตัวนี้เขาจะระบุบอกไว้เลยครับว่า ถ้ามีเกจซอสชายเยอะๆเนี่ยก็จะแรงขึ้นจะฮิตเยอะขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ใช้พร้อมกับอวตารก็จะแรงขึ้น มันก็จะบอกอะไรประมาณนี้หมดเนาะแถวๆนั้นนะครับ ถ้าถัดมาอันนี้คือถ้าจำเป็นนะ อันนี้คือเป็นท่า damage หลักเลยนะครับ แรงมากเนาะสำหรับ Infinito Crea นี้ ก็เป็นการเสกดาบไปเสียบนั่นแหละแรงอยู่นะครับ ถัดมาอันนี้เป็นท่ารำๆเข้าไปตีเฉยๆเลยครับ อันนี้คือเป็นท่าไว้ทำ damage แก้เหงา ติดไปก็ได้ไม่ติดไปก็ได้นะ แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้ครับท่า buff นี่แหละที่สำคัญ คือ buff crit hit rate เยอะมากนะครับ ขั้นต่ำคือได้ crit hit rate 30 เปอร์ สูงสุดคือ 50 คืออยู่ที่ว่าในระหว่างที่เรากด buff เนี่ยเรามีเกจเยอะแค่ไหน ถ้าเรามีเกจเยอะเราก็จะได้ buff สูงหน่อยนั่นเองครับ เพิ่ม Attack เพิ่ม crit rate แต่สิ่งที่เราอยากได้จริงๆ ก็คือได้เกจอวตารเต็มนี่แหละ ก็เลยผมมองว่าเป็นท่าบังคับเอาไปใช้ทุกคนนะครับ ช่วยให้เราเล่นสะดวกสบายขึ้นครับ buff เกจอวตารเต็มสำหรับท่าเทมเพสตาท่านี้ ทีนี้อันอื่นว่ากันต่อ ก็อันนี้ท่า basic นะครับ พุ่งเข้าไปฟัน ก็ไว้ใช้ในการเคลื่อนที่เนาะ เมื่อศัตรูอยู่ไกลๆตัวเราอยู่ไกลๆบอสเนี่ยก็พุ่งเข้าไป ประชิดได้นะครับท่านี้เบานะ เห็นอย่างเงี้ยไม่ได้แรงลอง test damage แล้ว ดูเหมือนจะแรงแต่ไม่แรงครับ damage จัดว่ากลางๆอ่ะเบาถึงกลางๆ แล้วก็อันนี้ก็เป็นprovoke นะครับ ช่วยเพิ่มค่า defense เรานะครับ แล้วก็การ debuff ก็เป็น provoke ให้บอสตีเราคนเดียว ไม่น่ามีใครเอาไปเล่นมั้ง แล้วก็อันนี้เป็น slow ก็ความหนืดในการ slow เนี่ยจะอยู่ที่ว่าเรามีเกจซอสชายเยอะแค่ไหนนะครับ ยิ่งมีเกจเยอะ slow หนัก แต่ผมลองเอาไปใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเลยอะ รู้สึกว่าสู้พวก slow แบบ ของนามายาไม่ได้เลยครับ มัน slow แป๊บเดียวอะ มันตอนที่เรากดใช้ไปคือบอสหนืดแบบหนืดเลยนะครับ แต่เหมือนจะอยู่ประมาณสักวิหนึ่งอะไรเงี้ยมัน slow เบามาก แต่ช่วยได้สำหรับใครที่เป็นสายที่ว่าแบบพอจบตาไปเราอยากได้ค่า Honour เยอะๆเอาไปสแปมใช้ครับ ค่า Honour พุ่งมาก แล้วก็อันนี้เป็น skill เรียกว่าเป็น skill ที่เห็นในคลิป trailer นะครับ แต่เวลาเล่นจริงเนี่ยเป็นท่าที่ผมไม่เคยได้ใช้เลยนะครับสำหรับ Seven Star b i l a n เนาะอันนี้ใครที่เล่นตัว 2 ตัวใหม่เนี่ยก็จะรู้แหละ มันมีเหมือนกันทั้งคู่อะตัวละท่า ก็คือพอเราเอาไปใช้อะเมื่อเราเข้าด่านไปครับ มันจะนับ cooldown ก็คือ มันเหมือนถูกใช้ไปแล้วเนาะคือเข้าด่านอะ cooldown มันจะนับจากศูนย์ อ่ะ เนี่ย แต่คือถ้าเรามีจังหวะได้ใช้เนี่ยมันก็จะเก็บเกจ ulti ให้เพื่อนเต็มทั้งปาร์ตี้เลยนะครับถึงแม้จะไล่นานๆอย่างนี้ก็ตามเนาะสามารถ dodge หลบได้ในระหว่างที่ใช้อยู่แบบถ้าจะโดนตีหรือกำลังจะตายอย่างเงี้ยก็ dodge หลบได้แต่ว่า เอาเนี่ยผมเล่นตัวนี้มาได้วันเต็มๆเนี่ยผมยังไม่เคยได้เอาไปใช้เลยครับ คือมันต้องเป็นด่านที่นานมากๆอ่ะลงไปเฮมอสตาหนึ่งมันก็ประมาณ5ถึงแกว่งๆหน่อยนะ5 ถึง 7 นาทีอะไรเงี้ยผมไม่ได้ใช้ มัน cooldown ไม่ทันครับผมเอา cascade ไปเอา quick cooldown ไปผมไม่ได้ใช้ว่ะมันน่าจะต้องแบบจบกันช้ากว่านั้นนะถึงจะได้ใช้ ใครที่เอาท่านี้ไปแล้วได้ใช้ก็ยินดีด้วยนะครับผมว่าเป็นอะไรที่มันใช้ยากมากมันหาโอกาสใช้ได้ยากแล้วข้อเสียก็คือถ้าเราตายนะครับในระหว่างที่เล่น เมื่อเราเอา skill นี้ไปนะสมมติมันนับมาครึ่งทางแล้วเราเล่นตีบอสผ่านไปบอสเหลือเลือด50 เปอร์ใช่ป่ะแล้วแบบบอสทะลึ่งฆ่าเราตาย cooldown เริ่มต้นนับจากศูนย์ใหม่ครับมันเลยไม่ได้ใช้สักที อันนี้เป็นข้อเสียของท่านี้ ก็เลยผมมองว่าเป็นท่ามีมอะเอาจริงๆนะไม่ได้ใช้หรอกมันดูใช้ยากเกินไปครับประโยชน์ใช้สอยดูน้อยมากสำหรับท่านี้นะก็ว่ากันไปเนาะอ่ะ skill ทั้งหมดของตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะครบแหละนะครับทีนี้ก็เหลือแค่เราใครที่ชอบลองเอาไปเล่นไปควงๆดูครับจริงๆก็เป็นตัวที่เล่นสนุกดีนะถ้าใครชอบเล่นตัวละครที่แบบสายคณิตคิดคำนวณนะครับเล่นไปแล้วต้องมาคิด step 1 2 3เอ้ยเดี๋ยวต่อไปทำอะไรดีนะต่อไปจะต้องเก็บเกจพอเก็บเกจเสร็จเบ่งอวตารแล้วเราจะได้ตีเก็บซอสชายหรือเปล่าพอเกจซอสชายจะหมดเราจะเก็บอวตารได้ใหม่ไหมตัวนี้จะประมาณนั้นเลยครับผมว่าเล่นยาก แต่จะใครที่ชอบเล่นไปคิดไปจะชอบเพราะมันต้องมาคิดคำนวณเรื่องของการใช้เกจนี่แหละเพื่อดึงประสิทธิภาพตัวนี้ออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่า damage ตัวนี้จากที่ผมลอง run ดูเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงอะไรกว่าตัวเก่าๆนะ เพียงแค่มันมีเรื่องของ mechanic ความแบบความเท่ของตัวละครมาให้พวกเราได้เล่นกันแค่นั้นแหละเรื่องของ damage เนี่ยไม่ได้หนีจากพวกตัวก่อนๆที่ในเกมนี้เลยครับสำหรับ Seofon ตัวนี้ ผมลืมเรื่องของ Ultimate ไปเนาะ ในระหว่างที่ใช้ Ultimate นะครับก็ความแรงมีผลกับการที่เราอยู่ในร่างอวตารหรือเปล่าเนาะเพราะว่าจริงๆผมว่ามันอาจจะมาจาก sigil ก็ได้นะ เพราะว่าเมื่อเรามีอวตารปั๊บเนี่ยคือเราได้ cap damage เพิ่มได้ Attack เพิ่มไงอ่ะลองดูใช้ ulti แบบปกติ ฟันฮิตแรกเข้าไป 55,000 ใช่ไหม เดี๋ยวดู damage เต็มๆมาก็ได้ครับ70,000เอ้ย740,000ใช่ไหม740,000เนาะแล้วก็เดี๋ยวพอผมมี เบ่งร่างอวตารออกมานะครับเราไม่กด buff damage ละกัน อ่ะเบ่งร่างปั๊บ ปาดเข้าไปเห็นไปฮิตแรกก็80,000แล้วครับเมื่อกี้มันแค่50,000เนี่ยเพราะฉะนั้นก่อนที่จะกดใช้ ultimate นะครับก็แบบนี้ก่อนเบ่งร่างก่อน ก็อันนี้ทำไม่ยากเนาะคือเราเบ่งแบบไม่เอาอะไรเลยก็ได้ครับ แค่ไปทำ combo 1ก็ได้ เนี่ยกด combo 1ตีหนัก2ครั้งให้เกจขึ้นมาแล้วกดปั๊บเนี่ยแล้วก็ ulti ฟาดไปเลยอันนี้ทำไม่ยากนะครับเวลาที่จะใช้ ulti เนาะก็พยายามให้เป็น ร่างอวตารก่อนนะครับ damage แรงขึ้นมาอีกคนละเรื่องเลยอ่ะคนละเรื่องกับตอนที่ไม่ได้เบ่งเป็นร่างนี้ ส่วนเวลาเล่นปกติก็พยายามนะครับรักษาร่างนี้เอาไว้ให้ได้นานที่สุดเพราะว่า damage ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในร่างนี้เนาะ
ほっとした方がいいんじゃねえか。審議の前に。ひざまずきアーレスナブ。
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครมีข้อแนะนำเพิ่มเติมอยากเสนอแนะอะไร เพราะว่าตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปผมเพิ่งเล่นมาได้วันเดียวเนาะเผื่อมีใครอยากเสริมนู่นเสริมนี่เพื่อที่เพื่อนๆหลายๆคนจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็มาแนะนำกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อย ไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ